คนบ่ได้บ่
สวัสดีครับ ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
อยู่สภสำโรงใต้
เรามาเที่ยวงาน
หน้าเวทีเสียงอีสานนะคะ
เรามาเที่ยวงานเทศาน
ขณะนี้กำลังเต้ยลาค่ะ
ครับผม วันนี้เป็นวันที่พิเศษมากครับ มีมีเต้ยลา เต้ยลาด้วยซึ่ง
จากที่หายไปนานมากเลยอ่ะ เต้ยลาไม่มีมาหลายงานแล้ว เบลเบลขอคุยกับหน่อยไหมคะหน่อย
วันนี้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆใน Socialcam ทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าเวทีนะคะ
เรื่องถนัดเลยนะ
จะบอกว่า
ได้ถ่ายรูปไหน
จะบอกว่า
จะเสียเอากล้องไหน
ตีสามวันนี้สนุกมากครับ
หนุ่มมาครับ วันนี้ว่าจะไม่มาพี่โอมอ่ะ ลากคอมาจ้างตั้งห้าร้อยอ่ะ
<laughs> วันนี้สนุกมากครับ
ตอนนี้แอดซิดกำลังเปื่อยค่ะ เปื่อยหมดแล้วค่ะ
เปื่อยมาก
โอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันครับ